คลิปนี้เรามาชมพี่โม่กันหน่อยครับ Sumittimd SH210F6 ครับ สวัสดีไปยังทีมงานพานุเดชนะครับหรือว่า ทีมงานของเฮียปีชา นะครับบริหารงาน โดยเสียธง นะครับสวัสดีครับ ชมกันยาวๆครับกับ Sumittimd ไม่เกะกองไม่ถอดด้ามครับ หลังจากฝนตกไปวันอาทิตย์เย็นวันอาทิตย์นะครับวันนี้ลงงานได้เรียบร้อยครับ เรามาต่อกันคลิปที่2ครับ คลิปแรกเราพาชมซันนี่ SY 204 Super เรียบร้อยครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาชมพี่โม่ครับ ระบบการทำงานของเขาครับ จะเป็นยังไง อ่ะอยู่กับฟูโซหัวปลาดุก ใช่ป่ะ <laughs> ไม่มีเสียงเลยครับ รถใหม่ก็อย่างนี้ครับ เฮียใหญ่ใจสปอร์ตเราจัดให้ครับ ลงหนองลงบ่อสี่ลำ มีรถร่วม2นะครับรถเฮีย2แล้วก็ ยืนอยู่ที่โกสุมอีก4ลำ ใครสนใจย้ายรถนะครับขนย้าย ทั่วอาณาจักรนะครับ ทั่วประเทศไทย ติดต่อเฮียปีชานะครับ Facebook เฮียปีชามาดขาวครับ ลองแอดแล้วก็สอบถามแกดูครับ มีเบอร์โทรให้ที่หน้าเฟซเลยนะครับทุกคน อ่ะมาชมกันยาวๆครับ อยู่กับพี่โม SH210F6 ครับโอ้ เร็วจัดจ้านครับ แรงทะลุนรกเลย อ่ะเรียบร้อยครับ มาชม จะรอดหรือจะร่วง ได้ดันตูดไหม โอ้ ไม่ได้ดันครับ โอ้อากาศร้อนจัดครับ เพื่อ FC ครับ ขอบคุณ FC โอลีฟท์ สายมันครับที่ ติดตาม รับชมนะครับ ทั้ง 2,200 ท่านนะครับที่กำลังติดตามโอลีฟท์ สายมันนะครับ อากาศร้อนขนาดไหนเราก็ไม่หวั่นครับ เพื่อ FC ถอยยาวเลยลูกพี่ โอ้ขากระจก สายยุ่นเลย รอมาก ไหนไปสอบถามนี่เอาไปลงไหน <laughs> ใส่แว่นตาดำรอจัดเลย เฮียไปลงไหนอ่ะ
ปากน้องปากน้อง
ฮะ
ปากน้อง
โอ้
ใกล้ๆโรงเรียนโรงเรียนลงไม่ได้
โรงเรียนลงไม่ได้ละ
เดี๋ยวอีก2-3 วันก็มาถ่ายเดี๋ยวตัวแรงมา
<laughs> เดี๋ยววันอาทิตย์เจอกันใหม่
ตัวแรงมาอีก2-3
<laughs>
วัน
ได้อยู่ อันนี้ใส่ดินไม่ได้เยอะเว้ย ดินมันน่วม อ่ะอีก 2-3 วันพี่แกบอกว่าเดี๋ยวตัวแรงมาครับ <laughs> เราก็จะมาอัปเดต ให้ทุกคนได้ชม บ่อยๆนะครับสำหรับหน้างานของเฮียปีชา นะ ซึ่ง ผมเคยถ่ายมานะครับตอนที่ผมมาดูหน้างานนะครับ ผมเคยมาถ่ายไปแล้วตอนที่ผมมาดูหน้างานว่าน้ำเหลือเยอะเหลือน้อย นะครับแล้วก็ผมก็ย้ายเจ้ายักษ์เขียวลงมาลงแล้ว รอบแรกนะครับเสียธงย้ายเจ้ายักษ์เขียวมา ทีนี้ก็ ย้ายออกนะครับสับเปลี่ยนทีมงานกัน ก็ เอาหน่วยที่3นะครับมาอยู่ สารคามแล้วก็เอาหน่วยที่1หน่วยน้องเล็กนะครับไปอยู่ที่นครพนมอำเภอบ้านแพง เราตามถ่ายไม่หมดครับ ทีมงานพานุเดชนะครับรถเยอะมากนะครับ รถขุดประมาณ10 กว่าคันน่ะ เอ้าถอยยาวเลยโอ้ ติดกระบะบานเลยครับ ดินแบบนี้ก็ หากระจายเลยครับ เซะกระบะ โอ้ อันนี้ถอดฝาท้ายนะครับเพราะว่ากระบะ แกมันสูง360ครับคันนี้ FXZ ดัมทรัค โอ้ แอร์เย็นฉ่ำเลย อ่ะภาพก็อาจจะสั่นๆนิดนึงครับเพราะว่า <laughs> ไม้กิมบอลหรือว่าไม้กันสั่นหมดแบตครับทุกคน ก็จะปวดตานิดนึง โอ้นิ่งมากครับพี่โมครับ36ขึ้นบอนี่ไม่ต้องสืบครับทุกคน สบายหายห่วงเลย <laughs> มีเลื่อนนิดหน่อยครับ อันนี้ขี้เลนมันเยอะครับ ภาษาอีสานกับขี้ตมเลยพี่น้อง ฝนตกไป 3-4 มือครับ ว่าต้องสืบครับหน้างาน เฮ็ดงานลำบากครับ เราพูดทั้งภาษากลางเราพูดทั้งภาษาอีสาน ก็ได้แล้วเนาะ <laughs> นี่ฮะปาร์ตี้กันไปครับอยู่หน้างานไม่มีอะไรทำครับ กันโคลนครับ โอ้ ขี้เลน ขี้ตมเยอะมาก ถ้าฝนไม่ตกนี่ทำงานสะดวกเลยครับ 2-3 วันที่ผ่านมาฝุ่นกำลังตลบเลย ดัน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 ไปก็ตักใส่10 ล้อบ้าง นะครับเอาไปทิ้งบ้าง ต่อสัญญาณหน้างานก็ประมาณ3 เดือนครับ ต้องเสร็จ นะครับ ลงมาแล้ว เหลืออีก3 เดือนนะต้องเสร็จ เฮียปีชาคาดการไว้อย่างนั้นครับ เสียธงก็คาดการไว้อย่างนั้นต่อ 2-3 เดือนต้องเสร็จนะครับ แต่ผมว่า 2-3 เดือนน่าจะสูสีนะเพราะว่าอีกหน่อยก็ ฤดูฝนแล้วครับ เดือน 5 เดือน 6 ก็ฝนตกแล้วครับ ก็จะเป็นหน้านาละ สำหรับคลิปนี้ครับ bye bye ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องโอลีฟท์ สายมันส์ครับ bye bye ครับ